เป็นไงครับ
เอาวิ่งเร็ววิ่งเร็วขึ้น
มาวิ่ง มาวิ่งอ่ะคนไม่วิ่งครับ ดีมากลูกดี ดีมากดีมาก <laughs> ดีมากครับเอาวิ่งวิ่งวิ่งคัตเตอร์วิ่ง มีการทรมาน the dog นะครับ ดีมากดีดีลูกดีวิ่งวิ่งวิ่ง เห็นไหมครับวิ่งครับเจ๋งไหมครับ มาวิ่งวิ่งดีดีลูกดีดีดี
คัตเตอร์
เล็กน้อยครับเล็กน้อย ดีขึ้นเรื่อยๆครับดีเป็นไงครับ มาผ่อนครับเดี๋ยวให้คัตเตอร์จะตายแล้วก่อน มาเดินเอาเนาะ ดีมากลูกดี อากาศมันร้อนครับเลยไม่ ค่อยให้วิ่ง เท่าไหร่ ร้อนมากครับ
คนกับหมาหน้าคล้ายกันนะคะ
<laughs>
คัตเตอร์ speed
ดีเลยนะครับ
มันเก่งเลย
<laughs> ดีมากลูกดี
โอ้ บอลลง
ดีมากดีมากดีมาก
โอ้มันหูจักเรียนเนาะ
แรกมันก็ทำตัวเก่งนะครับ ทุกวันนี้มันหายเก่งนะครับ ต้องให้วิ่งหน่อยครับไม่วิ่งไม่ไหวครับเดี๋ยวมันจะ ดูร้ายแล้วก็ นี่ครับ มันก็ออกกำลังกายครับสะโพกเดี๋ยวโรคข้อสะโพกถามหา ดีมากดีมากดีมาก ครับก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับไม่มีอะไรครับ บ๊ายบาย